โอ้โทษทีนะครับโทษทีรถติดนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะตัวเอง แล้วตัวเองขับรถอะไรมา
อ๋อผมไม่มีรถครับ
อ๋อ งั้นเราคงไม่เหมาะสมกันแหละ
พ่อผมขับรถไปมาส่งครับ
คุณพ่อขับรถเบนซ์รุ่นไหนอะคะ
ซี สองร้อยครับ
งั้นเราคงไม่เหมาะสมกันค่ะ
ปานกลางก็ขับ เอส ห้าร้อยครับ
คุณพ่อน่าจะมีรถหลายคันใช่ไหมคะ
ไม่ครับเขาเป็นคนขับรถครับ
หรอ งั้นเราคงไม่เหมาะ
ไม่เขาช่วยขับรถให้เมกูครับ
งั้นคุณแม่ก็น่าจะมีรถหลายคันใช่ไหมคะ
ไม่ครับเขาช่วยครูหนึ่งล้านรถครับ
งั้นเราไม่เหมาะจริงๆ
ทั้งหมดมีสามร้อยสาขาครับ
งั้นคุณแม่ก็เป็นนักธุรกิจสิ
ไม่ครับเขาแค่เป็นพนักงานร้านรถครับ
งั้นเราไม่เหมาะกันค่ะ